ผู้สังเกตที่อยู่ในตำแหน่งละติจูดต่างกัน จะระบุค่ามุมทิศและมุมเงยของดาวดวงเดียวกัน ได้เหมือนกันหรือไม่อย่างไร ศึกษาได้จากกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะคะ ติดดาว A ที่ปลายตะเกียบด้านทิศเหนือของแบบจำลองทรงกลมฟ้าของผู้สังเกตที่ละติจูดศูนย์องศา ถือแบบจำลองให้ขนานกับพื้น ศึกษาพิกัดของดาว A บันทึกค่ามุมทิศ มุมเงย และพิกัดดาวในตารางบันทึกผล ทำกิจกรรมเช่นเดิมค่ะ แต่เปลี่ยนตำแหน่งของผู้สังเกตมาศึกษาดาว A ที่ละติจูด สี่สิบห้า องศาเหนือ บันทึกค่ามุมทิศ มุมเงย และพิกัดดาวในตารางบันทึกผลค่ะ ศึกษาพิกัดของดาว A ที่ละติจูด สี่สิบห้า องศาใต้ พร้อมระบุค่ามุมทิศ มุมเงย และพิกัดของดาวในตารางบันทึกผล เมื่อผู้สังเกตอยู่ที่ศูนย์สูตร พิกัดของดาว A มีค่ามุมทิศ ศูนย์ องศา และมีค่ามุมเงย ศูนย์ องศา เมื่อผู้สังเกตอยู่ที่ละติจูด สี่สิบห้า องศาเหนือ พิกัดของดาว A มีค่ามุมทิศ ศูนย์ องศา และมีค่ามุมเงยบวก สี่สิบห้า องศา เมื่อผู้สังเกตอยู่ที่ละติจูด สี่สิบห้า องศาใต้ พิกัดของดาว A มีค่ามุมทิศ ศูนย์ องศา และมีค่ามุมก้ม ลบ สี่สิบห้า องศา จากกิจกรรม พบว่าหากผู้สังเกตอยู่ในตำแหน่งละติจูดที่แตกต่างกัน การบอกพิกัดของดาวดวงเดียวกันในระบบพิกัดขอบฟ้าจะมีค่าแตกต่างกันค่ะ